สวัสดีค่ะ ก็ถึงงานแล้วนะคะวันนี้ พาทบลิงหมกหลายเลยว่ะมัง
วันนี้เราพ่อลิงนะคะ
เจอ
เจอดิง
<laughs>
เราเจอดิง นี่อันนี้คือบ้านของ
มึงค่ะเว้ยแม่ป้าลิงหมกหลายเลย
มาแล้วครับมาแล้ว จอดน้ำใดวะนี่
ลิงเยอะมาก
ของทั้ง
ลิงเยอะมาก
จอดนี้แล้ว ไปใช้ก็ไปกวน
ลิงเยอะมาก
ดู
ทุกคนจะบอกให้ว่าอย่ามา อย่ามานะลิงมันจะสวบ วันนี้ถึงงานแล้ว
ไม่สิไรเฮาวันนี้
พ่อ
เบิ่งแดนเซอร์ไปหล่อมัน
มันเลี้ยงคนแล้วอย่าไปเห็นมันมันเห็นแฟนเขา
เฮ้ยสิพาไปเบิ่งลิงค่ะเว้ยแม่ลิงบักหลายเลย มันอยู่ในป่า
แล้วพ่อเปิด
ไปปล่อยลงไป
พ่อได้เปิด
เอาแม่คือบ่ลง
ได้เปิด
มันไม่เสียมัน
สิลงทางนี้
โอ้ย
สวัสดีค่ะไปเนี่ย
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ใส่เจ้าอย่างไว้หลังรถ
สวัสดีจ้า แก้มเดี๋ยวแม่ หยุดเต้นบ่
ไป
พาลิงไหม
ด้วย อุ้ย
มา
นี่ มันกำลังกินถุง
โอ้ย
มันเจ็บ
บ่กล้าเข้าไปไกลมันดอก
เฮ้ยนายหมูลิง
น่ารักอ่ะว้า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  น่ารักอ่ะ ไอ้งูมันกิน
มันชอบการแสดง
คือไม่ต้องไม่แล้ว
นั่นนี่มีลิงอยู่ตัวนึงลูกลิง
แต่
นั่นน่ะ
มาบังงูมันขึ้น ว้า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 
เอ้ย
ว้า มันบ่ยานรถติ แล้วลิงดากแดงว่ะ เดี๋ยวมันดากแดง ป้าดหางแหม หางคือยาวแท้
อุ้ยด่างเนี่ยขนงามเลยเนาะ
ว่าเหมือนว่าเลย
อุ้ย
ตัวยังให้กินนะกินได้
มันโชคกัด
มันกินนั่น มันกินนั่นใบไม้
อุ้ยนั่นนี่นั่นเนี่ยลูกลิง
อืม
นัวลูกลิง เด้อจ้าพี่น้อง
ยางไม่อยู่แล้วของร้องตัว
ต่อต่อเจ้าต่อต่อ
พุ่นพุ่นทั้งโดนไม้พุ่น ทำไมกระติง
เดี๋ยวไปแล้วลงมายาง
ลิงคือหลายแฮะ ลิงด่า ด่าสิอีพ่ออย่าไปหลอกมัน นี่มันน่ารักน่าตัวนี้ไหม โอ้ยอย่างที่พ่อ
อืมอะไรกันอะไรกัน
ว้าวว้าว เอาบ่มีเหรอ อุ้ยดูนี่ตัวนี้ด่าแดง
อุ้ยดากแดง
เป็นตั้งแต่ได้อย่างที่ฉันสิเรียน
นี่ด่าแดง
ตาหนารถอ่ะรถตัวนั้น
ลิงด่าเลย
มันก็ถึงตำบ่นี่
มันอย่างเหตุติด
ก็ถึงตำบ่นี่
ตามดอกเพราะว่าคนเบิ่ง
บัว
มันอยู่เบิ่ง
แล้วดีค่ะ
มาคนสวยมาแต่วันนี้แหม่
หือ เดี๋ยวจะพาไปดู หลังเวทีนะคะสวัสดีค่ะ
คือได้มามันหยุดมาเนี่ย
คุณยินคือได้มา
มันยางมันตายเลย
เป็นลิงไป
นั่นแหละ
เลี้ยงมาแลนใส่กล้วย
ดีค่ะ ดีค่ะ
เอาของตามสบาย
สวัสดีค่ะ เต้นอยู่ไสน้อ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ <laughs> เพ่งเพียงฟ้า
แม่อันนี้บ่
เออ นี่เต้นนี่
ทักไปเลยทักส่วนตัวไปเลย
สวัสดีจ้า
อันนี้เนี่ยเอาไปลูก
อุ้ยหนูมีลิงอีกตัวหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นุกเกอร์นะคะ
เอาทำไมแก้วแม่แป๊บซี่สองขวดนะ
อ๋อมันไม่เหมือนกัน มันบางถุงมันไม่มีมาม่า
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนู
เฮ้ย
ได้ไหม
จอหูไหล
เจอแก้มด้วย มีแฝดแก้มด้วยข้างหน้า
เพื่อนเน่ค่ะ
ใหญ่เล็กหน่อยแล้ว
เขาคุยกันรู้เรื่องไม่ใช่เหรอ
มันเหลือเอา
ฮะ
เขาคุยกันรู้เรื่องไม่ใช่เหรอ
อะไร
ไม่เก็ต
อ๋ออ๋อ สวัสดีค่ะ
เอา
เอา แต่ลิงมาจะใส่คือเสื่องแท้
ชื่ออะไรเนี่ย นาวาเหรอ
ฮะ
ลาวา
เน่ๆได้ลิงมาจะใส่คือเสื่องแท้ โจ๊กแขวก็เป็นลิงตัวนี้
ใช่
โอ้ใช่ ใช่พะนะ
ไม่ใช่
เอาไป <laughs> ให้ลุงงุดยินละ โอ้ยทายมูเจ้าของติสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่หยังหวัดดีตาเดียวเบิ่งหยังแบบนี้อ๋อ
เที่ยวดีจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นงูเจ้าของบ่น่ะนะ
เฮ้ยมันขึ้นหลังรถมันขึ้นหลังรถ
เอามันซื้อกระบะไปด้วย
<laughs> เสียมันกลับบ้านแล้วสิ <laughs>
ถ่ายคลิปกันนะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
เราก็มาถึงแล้ว บ้าน
อุ้ยหนึ่งนี่ดากแดง
เออมันดากแดงตัว
เออ
ต้องเอาแบบ
ลิงหลายหลาย
เหมือนจะเคยเห็นลิง
มึงมา
ที่งานเท่ากับเป็นเจ
นี่
ตื่นเต้นแล้วเพิ่น
เฮ้ยหนามันโคตรดำตรงนี้หามันนะ
ลิงเบบี้
เฮ้ยหามันคืออันนี้ค่ะ
อันนั้นมีตัวหนึ่งอยู่อันถนนแม่ตัวบอกไง
เออเมินแม่ลิงมาแล้ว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 
หวี
เขาไปใส่รถได้
วีวีวี
เห็นบ่ผม
อุ้ยดากแดง
มึงมันนั่งอยู่
ไปมันสิลักขึ้นรถบัสติ มันลักขึ้นรถบัสเด้
มันหนังนวล
จักเยียวจักลิงจักนกอีหลี
ตรงนี้เดี๋ยวห้องมาล้อค่อย มองว่า ย่ำแรงย่ำแรงอ่ะมันจะมาหานอนในเต็นท์เฮาก็
พี่เขากางเต็นท์อยู่ ทางนี้นั่งนี่ไปนั่งนี่ก่อน ไป ดีครับ
มาแล้ว นี่เอาใส่ละลิงนั่นเนี่ย
ยังจะถามหาแต่มันไหล
<laughs>
ไอ้ถามเนี่ย ท่านบอกกันนะ
หวีน่ารักอ่ะหนูชอบ มันดูเหมือนคนมาก
โอ้ยเยอะกว่า
หมวยหมวกเอาตายเขาหมายถึงว่า
หรือว่างรถเด้อเท่า <laughs> ตอนนั้นนั่งอยู่น่ะ
งามเนาะ
เฮ้ยไม่ลูกมันน้ำน่ะ
นี่ลูกมันน่ารักมาก
แม่บังลูกมัน
ตั้งแต่เกิด
ครับว่าเป็นคลิปขอฝากไว้เท่านี้นะคะ วันนี้ก็เห็นลิงก็แบบตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เออ บ๊ายบาย
วันนี้เรามาเด็ดกับ
วันนี้เจอกันที่
โกสุม
<laughs> อุทยานโกสัมพีนะคะไว้แม่ลิงเต็มเลย
วิหนุ่มนี่ตัวนี้ดากแดง
เออ
ปวดแดง
มันแดงกับสโตนล่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
วันนี้เรามาเด็ดกับ